ลิฟต์มรณะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ
อ่า
ผม
ไม่ได้ตลก
ไม่ได้ตลกเลยผมไปทำงานตอนนั้นไปถ่ายรายการ
เออ
ชื่อรายการซุปตาพาตะลุย
โอ้นี่จริงจริง
อ่า
ไปถ่ายรายการที่ มาเก๊าครับพ่อมาเก๊าก็ไปถ่ายประมาณ3
อ่า
คืน2 คืนแรกเนี่ยเรานอนโรงแรมใหม่ ก็ไม่ได้มีอะไรจนคืนที่3เนี่ยไปนอนโรงแรมที่เป็นคาสิโนแต่ก็จะรู้สึกว่าโรงแรมเนี้ยมันจะดูแบบว่าเก่าๆหน่อยเหมือนแบบเปิดมานานแล้วครับ
อืม
วันนั้นผมก็ตื่นมาเสร็จปุ๊บผมก็ลงไปกินข้าวพอทานข้าวเสร็จจะไปถ่ายรายการนึกออกว่าลืมเสื้อแจ็คเก็ต
อ่า
ไว้บนห้องนอนผมก็เลยบอกทีมงานว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปเอาเสื้อแจ็คเก็ตก่อน ผมเลย
มาแล้วใกล้แล้ว
อ่า
มึงอย่ามายิ้มกูไม่ใช่มุก
ไม่ได้มุก
กูเล่าเรื่องจริง
ไม่
มึงอย่ามายิ้มใส่กูสิ
โอ้ นี่กูจริงจังนะ
โอเคโอเค
จริงจังเลยนี่ยิ้มอ่ะ
โอเค
มึงอย่ามายิ้ม
อย่ามายิ้มเนี่ยเฮ้ย
กูไม่ได้เรื่องจริง
โอเคโอเคโอเค
กูกำลังลุ้นอยู่
มึงไปยิ้มเหมือนรอมุกอ่ะ ไอ้นี่ผมก็เลยขึ้นไปเอาเสื้อแจ็คเก็ตบอกพอผมได้เสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ ผมว่ากดลิฟต์ พอลิฟต์มันจะมาหาผมเนี่ยทุกทีลิฟต์มันก็มาใช่ไหมแต่พอผมกดลิฟต์อ่ะผมได้ยินเสียงแบบพอลิฟต์มันจะมามันมีเสียง
อ่า
ตึ้ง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 เหมือนลิฟต์สั่นนะพ่อตึ้ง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 
อ่า
แล้วลิฟต์มันเปิด แต่มันเปิดแค่ประมาณแบบเศษ
อ่า
1/4ของลิฟต์นะครับพอมองเข้าไปในลิฟต์เนี่ยมันไม่ใช่ลิฟต์แต่มันเหมือนแบบว่าเป็นสายสลิงอะ
อืม
อุ้ย
แล้วก็เป็นแบบโถงลิฟต์อะเหมือนลิฟต์ช็อตพอลิฟต์ช็อตเสร็จแล้วภาพที่ผมเห็นคืออะไรรู้ไหม
อ่า
เป็นมือคนอะ ออกมาจากลิฟต์แล้วก็แบบว่าลูบข้างนอกอะ
อ่า
ลูบลูบเอามือเงี้ยลูบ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 
ชัวร์แล้วชัวร์แล้ว
แล้วก็ มือเหมือนใส่ถุงมือหมออะมือขาวๆเลยพ่อลูบลูบลูบเสร็จแล้วปุ๊บพอลิฟต์มันจะปิดอะมือก็ค่อยๆแบบ
อ่า
อ่าอ่า
หด
อุ้ย
แล้วปิด แล้วมันเหมือนหนังเลยพอผมเห็นประมาณสัก3 วิ 4 วิอะ คนมา
อ่า
คนก็เดินมาต่อคิวเพื่อที่จะลงลิฟต์ไปกับผม แต่ตอนเจอไม่ได้กรี๊ดนะแล้วก็ไม่ได้วิ่งหนีนะ
อืม
อ่า
เหมือนคนช็อก เหมือนคนอึ้งมากกว่าว่า เฮ้ย ห
อะไรวะ
รือตาเราฝาด
อ่า
หรือเราคิดไปเองวะอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้าย จะไปขอเช็คกล้องวงจรปิด
ครับ
เพราะอยากรู้ว่า
เออ
มันมีมือจริงไหม
มันมีมือจริงไหมหรือว่าเราตาฝาด
อ่า
เขายอมไม่เช็คไหม
เขาไม่เช็ค
อ๋อ
เขาบอกว่าจะเช็คได้ต่อเมื่อมีเหตุให้เช็ค
อ่าอ่า
เช่นของหายหรืออะไรเงี้ย
อ่าโอเค
นั่นก็เลยคิดว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเจอผี
เราละ
พี่แจ๊คเคยเจอผีไหมครับ
ผีไทยเนี่ยเราจะเจอกันบ่อยแล้ว
อืม
อันนี้ไม่เคยเล่าในรายการไหนแล้วก็เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นผีที่ญี่ปุ่น
ครั้งแรกเลยเหรอ เอาแล้ว
เฮ้ย
เราได้มีโอกาสไปญี่ปุ่นแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเราจะชอบสะสมของเล่น
อืม
พวกโมเดลอะไรต่างๆถ้าคนจะรู้
ไปไกลเสพป่ะ
ไปไกลเสกใช่แต่นั้นอ่ะผมอ่ะพาผู้หญิงไปด้วยเป็นผู้หญิงที่แบบอ่ะมาพูดตรงแล้วกันก็คือแบบเป็นกิ๊กอ่ะ
อ่า
อ่า
ผู้หญิงคนนี้จะสักตามตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่หลัง
เราก็คิดว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ยที่เราพาไปญี่ปุ่นเนี่ยมันเหมือนกับ มันพาไปอ่ะมันแบบแปลกๆอ่ะก่อนไปหรืออะไรก็ชอบกินแบบเลือดก้อยหรือแบบ
อืม
เฮ้ย
พวกของดิบอ่ะ
กินจุกินอะไรเงี้ยเหรอ
กินจู้อะไรซึ่งเราไม่ชอบอยู่แล้วนิกกี้ออกว่าคือแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย
เออ ครับ
แม่ง แบบแปลกๆว่ะอะไรเงี้ยพานี่ไปแล้วก็แบบช่วงตกคืนเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็นอนกับเขาอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเขาก็แบบ
อืม
ลุกขึ้นมาไอเราอ่ะหันหลังอยู่แต่รู้ว่าเขาอ่ะลุก
นอนตะแคง
รู้ว่าเขาอ่ะลุกแล้วเดินไปห้องน้ำผู้หญิงคนเนี้ย
ครับ
เราก็แบบเฮ้ยทำไมวะอะไรเงี้ยแล้วมันแปลกๆอ่ะเหมือนแบบเมื่อเข้าไปห้องน้ำ ก็เข้าไปเขาก็ทำธุระอะไรของเขาอะไรเงี้ยสักพักหนึ่งเราก็แบบเหมือนได้ยินเสียงแบบ
อืม
เขาเข้าไปประมาณแบบ 4-5 นาทีได้อ่ะก็น่าจะทำอะไรแบบถ่ายหนัก
อืม
อ่า
หรืออะไรเงี้ย สักพักหนึ่งเขาก็แบบ
เฮ้ย ร้องเหรอ
แล้ว feel แบบผมอยู่คนเดียวอ่ะพ่อแล้วแบบ
อ่า อ่า
ผมแบบอีนี่โดนของแล้วผมก็เปิดประตูไปเลย
เออ
อ่า
แม่งแบบ
เป็นไรวะ
ที่ฉีดตูดมันขี่ มันไม่เคยไงไอ้ชักโครกญี่ปุ่น
อ๋อ
มันไปกดผิดไงมันต้อง
มันก็ขึ้นไปเอง
แล้วมีปูเรื่องชอบซอยจุชอบเรื่องนี้เลยตอนแรกกูว่าจะมาทางขี้แตกไม่ใช่แล้ว
อสรมิตร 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 อสรมิตร